أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليك يا أبا عبد الله ขอความสันติพึงมีแด่ท่าน โอ้ท่านอบาอับดิลลาห์ السلام عليك يا ابن رسول الله ขอความสันติพึงมีแด่ท่าน โอ้บุตรของรอซูลแห่งอัลลอฮ์ السلام عليك يا خيارة الله وابن خيارته ขอความสันติพึงมีแด่ท่าน โอ้ผู้ได้รับการเลือกสรรของอัลลอฮ์และบุตรของผู้ได้รับการเลือกสรรของพระองค์ السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين ขอความสันติพึงมีแด่ท่าน โอ้บุตรของผู้นำแห่งศรัทธาชน وابن سيد الوصيين และบุตรของประมุขแห่งบรรดาทายาท السلام عليك يا ابن فاطمة سيدة النساء العالمين ขอความสันติพึงมีแด่ท่าน โอ้บุตรของฟาติมะห์ประมุขของเหล่าสตรีแห่งสากลโลก السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموتور ขอความสันติพึงมีแด่ท่าน โอ้ผู้เป็นหนี้เลือดแห่งอัลลอฮ์และบุตรของผู้เป็นหนี้เลือดของพระองค์ เลือดถูกหลั่งที่ต้องได้รับการล้างแค้น
السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك.
ขอความสันติพึงมีแด่ท่าน และแด่ดวงวิญญาณทั้งหลายที่ฝังอยู่ที่สถานที่ของท่าน
عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بكيت وبكي الليل والنهار.
ขอให้ความสันติแห่งอัลลอฮ์จากข้าพเจ้าพึงมีแด่พวกท่านทั้งหมดตลอดกาล ตราบเท่าที่ข้าพเจ้ายังมีชีวิตอยู่ และตราบเท่าที่กลางคืนและกลางวันยังคงอยู่
يا أبا عبد الله لقد عظمت الرزية.
โอ้อบาอับดิลลาห์แน่นอนว่าความทุกข์ระทมของท่านนั้นยิ่งใหญ่
وجلت وعظمت المصيبة بك علينا وعلى جميع أهل الإسلام.
และโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับท่านนั้นใหญ่หลวงยิ่งนักสำหรับพวกเราชาวชีอะห์และมวลมุสลิมทั้งหมด
وجلت وعظمت مصيبتك في السماوات على جميع أهل السماوات
โศกนาฏกรรมของท่านยิ่งใหญ่และหนักหน่วงยิ่งนักในชั้นฟ้าทั้งหลายสำหรับเหล่าชาวฟากฟ้าทั้งหมด
ولعن الله أمة أسست أساس الظلم والجور عليكم أهل البيت.
ดังนั้นขออัลลอฮ์ทรงสาปแช่งประชาชาติที่ปูพื้นฐานของความอาธรรมและกดขี่ท่านอะห์ลุลบัยต
ولعن الله أمة دفعتكم عن مقامكم.
ขออัลลอฮ์ทรงสาปแช่งประชาชาติที่ล้มล้างตำแหน่งการปกครองของท่าน
وأزالتكم عن مراتبكم التي رتبكم الله فيها.
และทำลายฐานะของท่านที่อัลลอฮ์ประทานให้ท่าน
ولعن الله أمة قتلتكم.
ขออัลลอฮ์ทรงสาปแช่งประชาชาติที่สังหารท่าน
ولعن الله الممهدين لهم بالتمكين من قتالكم.
ขออัลลอฮ์ทรงสาปแช่งประชาชาติที่ตระเตรียมอาวุธให้กับบรรดาผู้ที่เข็นฆ่าท่าน เพื่อให้พวกเขาต่อสู้กับท่าน
برئت إلى الله وإليكم منهم.
ข้าพเจ้าขอปลีกตัวออกจากพวกเขา
ومن أشيائهم وأتباعهم وأوليائهم.
จากพรรคพวกผู้ติดตามและสหายของพวกเขา โดยมุ่งสู่อัลลอฮ์และท่าน
يا أبا عبد الله إني سلم لمن سالمكم.
โอ้อบับอับดิลละห์แท้จริงข้าพเจ้าสร้างสันติกับผู้ที่สร้างสันติภาพกับพวกท่าน
وحرب لمن حاربكم إلى يوم القيامة.
และต่อสู้กับผู้ที่ต่อสู้กับพวกท่านจนถึงวันกิยามะห์
ولعن الله آل زياد وآل مروان.
ขออัลลอฮ์ทรงสาปแช่งวงวานของซิยาดและวงวานของมัรวาน
ولعن الله بني أمية قاطبة ولعن الله ابن مرجانة.
ขออัลลอฮ์ทรงสาปแช่งพวกบันีอุมัยยะห์ทั้งหมดขออัลลอฮ์ทรงสาปแช่งลูกชายของมัรจานะห์
ولعن الله عمر بن سعد ولعن الله شمرا.
ขออัลลอฮ์ทรงสาปแช่งอุมัรลูกของซาดขออัลลอฮ์ทรงสาปแช่งชิมร
ولعن الله أمة أسرجت وألجمت وتنكبت لقتالي.
และขออัลลอฮ์ทรงสาปแช่งประชาชาติหรือกลุ่มชนที่ใส่อานม้าผูกบังเหียนและใส่หน้ากากเตรียมม้าศึกกองกำลังและใส่เกราะเพื่อต่อสู้กับท่าน
بأبي أنت وأمي لقد عظم مصابي
บิดามารดาของข้าพเจ้าขอพลีเพื่อท่าน โศกนาฏกรรมของท่านนั้นหนักหน่วงสำหรับข้าพเจ้า
وأسأل الله الذي أكرم مقامك
ดังนั้นข้าพเจ้าจึงวอนขอต่ออัลลอฮ์ผู้ทรงเทิดเกียรติให้กับตำแหน่งของท่าน
وأكرمني بك أن يرزقني طلب ثارك مع إمام منصور.
และทรงเทิดเกียรติข้าพเจ้าเพราะความรักที่มีต่อท่าน โปรดประทานการได้เป็นผู้ทวงหนี้เลือดของท่านร่วมกับผู้นำผู้ได้รับการช่วยเหลือ
من أهل بيت محمد صلى الله عليه وآله.
จากอะห์ลุลบัยต์ของมุฮัมมัด ขออัลลอฮ์โปรดประสาทพรแด่ท่านและวงวานของท่านเป็นปัจจัยให้แก่ข้าพเจ้า
اللهم اجعلني عندك وجيها بالحسين عليه السلام.
ข้าแต่อัลลอฮ์โปรดบันดาลให้ข้าพระองค์มีเกียรติยศณพระองค์ด้วยสื่อของฮุเซนขอความสันติพึงมีแด่ท่าน
في الدنيا والآخرة.
ทั้งในโลกนี้และปรโลก
يا أبا عبد الله إني أتقرب إلى الله وإلى رسوله.
โอ้อบับอับดิลลาห์แท้จริงข้าพเจ้าแสวงหาความใกล้ชิดยังอัลลอฮ์ยังรอซูลของพระองค์
وإلى أمير المؤمنين وإلى فاطمة.
ยังผู้นำแห่งศรัทธาชน ยังฟาติมะห์
وإلى الحسن وإليك بموالاتي.
ยังฮัสซันและยังท่านด้วยความรักท่าน
وبالبراءة ممن قاتلك ونصب لك الحرب.
ด้วยการปลีกตัวออกจากบรรดาผู้ที่สังหารท่านและประกาศสงครามกับท่าน
وبالبراءة ممن أسس أساس الظلم والجور عليكم.
และด้วยการปลีกตัวจากผู้ที่วางรากฐานการกดขี่และอยุติธรรมต่อท่าน
وأبرأ إلى الله وإلى رسوله ممن أسس أساس ذلك.
และข้าพเจ้าขอปลีกตัวโดยไปยังอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ออกจากบรรดาผู้ที่วางรากฐานดังกล่าว
وبنى عليه بنيانه وجرى في ظلمه وجوره عليكم.
ปูพื้นฐานของการกดขี่และอยุติธรรมต่อท่าน ดำเนินการกดขี่และต่อต้านท่าน
وعلى أشيائكم برئت إلى الله وإليكم منهم.
และต่อบรรดาผู้ที่เป็นพวกของท่านข้าพเจ้าปลีกตัวออกจากพวกเขาโดยไปยังอัลลอฮ์และท่าน
وأتقرب إلى الله ثم إليكم بموالاتكم.
وموالاة وليكم
และแสวงหาความใกล้ชิดอย่างอัลลอฮ์ต่อจากนั้นยังท่านด้วยความรักต่อท่าน และความรักต่อมิตรสหายของท่าน
وبالبراءة من أعدائكم والناسبين لكم الحرب
ด้วยการปลีกตัวออกจากเหล่าศัตรูของพวกท่าน และบรรดาผู้ที่ลุกขึ้นก่อกบฏต่อพวกท่าน
وبالبراءة من أشيائهم وأتباعهم
และด้วยการปลีกตัวจากพรรคพวกของพวกเขา และบรรดาผู้ที่เชื่อฟังปฏิบัติตามพวกเขา
إني سلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم
แท้จริงข้าพเจ้าสร้างสันติกับผู้ที่สร้างสันติภาพกับท่าน ต่อสู้กับผู้ที่ต่อสู้กับท่าน
وولي لمن والاكم وعدو لمن عاداكم
เป็นมิตรกับผู้ที่เป็นมิตรสหายของท่าน และเป็นศัตรูกับผู้ที่เป็นศัตรูของท่าน
فأسأل الله الذي أكرمني بمعرفتكم ومعرفة أوليائكم
ข้าพระองค์วอนขอต่ออัลลอฮ์ผู้ทรงเทิดเกียรติข้าด้วยการรู้จักท่าน และรู้จักมิตรสหายของท่าน
ورزقني البراءة من أعدائكم
และได้รับการประทานการปลีกตัวจากเหล่าศัตรูของพวกท่าน เป็นปัจจัยให้แก่ข้าพระองค์
أن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة
โปรดให้ข้าพระองค์ได้อยู่ร่วมกับท่านทั้งในโลกนี้และปรโลก
وأن يثبت لي عندكم قدم صدق في الدنيا والآخرة
โปรดให้ข้าพระองค์ได้ยืนหยัดอย่างถูกต้องมั่นคงเคียงข้างกับท่าน ทั้งในโลกนี้และปรโลก
وأسأله أن يبلغني المقام المحمود لكم عند الله
ข้าพระองค์วอนขอต่อพระองค์ โปรดให้ข้าพระองค์ได้บรรลุถึงตำแหน่งที่ได้รับการยกย่องของพวกท่านณอัลลอฮ์
وأن يرزقني طلب ثاري مع إمام هدى
และประทานการเป็นผู้ทวงหนี้เลือดของท่านร่วมกับอิหม่ามผู้นำทาง
ظاهرين ناطقين بالحق منكم
ผู้ปรากฏผู้กล่าวถ้อยคำด้วยสัจธรรมจากพวกท่าน เป็นปัจจัยให้แก่ข้าพระองค์
وأسأل الله بحقكم وبالشأن الذي لكم عنده
และข้าพระองค์วอนขอต่ออัลลอฮ์ด้วยสิทธิของพวกท่าน และด้วยสถานะของพวกท่านที่มีอยู่ณพระองค์
أن يعطيني بمصابي بكم أفضل ما يعطي مصابا بمصيبته.
โปรดประทานผลตอบแทนให้แก่ข้าพระองค์เนื่องด้วยความทุกโศกของข้าที่มีต่อพวกท่าน ด้วยผลบุญที่ดีเลิศที่สุดที่จะประทานให้แก่ผู้ที่ประสบกับความทุกข์เนื่องด้วยความทุกโศกของเขา
مصيبة ما أعظمها وأعظم رزيتها في الإسلام.
เป็นโศกนาฏกรรมที่ยิ่งใหญ่นักและเป็นความปวดร้าวอาดูรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอิสลาม
وفي جميع السماوات والأرض.
และในบรรดาชั้นฟ้าและหน้าแผ่นดินทั้งหมด
اللهم اجعلني في مقامي هذا ممن تناله منك صلوات ورحمة ومغفرة.
ข้าแต่อัลลอฮ์โปรดบันดาลให้แก่ข้าพระองค์ในฐานะที่ยืนอยู่ตรงนี้ ให้เป็นหนึ่งจากบรรดาผู้ได้รับการประสาทพรความเมตตาและการอภัยโทษจากพระองค์
اللهم اجعل محياي محيا محمد وآل محمد.
ข้าแต่อัลลอฮ์โปรดให้การดำเนินชีวิตของข้าเป็นวิถีการดำเนินชีวิตของมุฮัมมัดและวงวานของมุฮัมมัด
ومماتي ممات محمد وآل محمد.
และการสิ้นชีวิตของข้าเป็นวิถีการสิ้นชีวิตของมุฮัมมัดและวงวานของมุฮัมมัด
اللهم إن هذا يوم تبركت به بنو أمية.
ข้าแต่อัลลอฮ์วันนี้เป็นวันแห่งความจำเริญรื่นเริงของพวกบันีอุมัยยะห์
وابن آكلة الأكباد العين ابن العين.
และลูกของหญิงที่กินตับ ผู้ถูกสาปแช่งลูกของคนที่ถูกสาปแช่ง
على لسانك ولسان نبيك صلى الله عليه وآله.
จากลิ้นของพระองค์และลิ้นของนบีของพระองค์ ขออัลลอฮ์โปรดประสาทพรแด่ท่านและวงวานของท่าน
في كل موطن وموقف وقف فيه نبيك صلى الله عليه وآله.
ในทุกที่และทุกสถานที่ที่นบีของพระองค์ได้หยุดพัก ขออัลลอฮ์โปรดประสาทพรแด่ท่านและวงวานของท่าน
اللهم الآن أبا سفيان ومعاوية ويزيد بن معاوية.
ข้าแต่อัลลอฮ์โปรดสาปแช่งอบูซุฟยาน มุอาวิยะห์และยะซีดลูกมุอาวิยะห์
عليهم منك اللعنة أبد الآبدين.
ขอการสาปแช่งจากพระองค์จงประสบกับพวกเขาตลอดกาล
وهذا يوم فرحت به آل زياد
และในวันนี้เป็นวันที่วงวานของซิยาด
وآل مروان بقتلهم الحسين صلوات الله عليه
และวงวานของมัรวานที่มีความสุขด้วยการที่พวกเขาได้สังหารฮุเซน ขอการประสาทพรของอัลลอฮ์จงมีแด่ท่าน
اللهم فضائف عليهم اللعن منك والعذاب
ข้าแต่อัลลอฮ์ดังนั้นโปรดเพิ่มพูนการสาปแช่งและการลงทัณฑ์จากพระองค์แก่พวกเขาเป็นเท่าทวี
اللهم إني أتقرب إليك في هذا اليوم
ข้าแต่อัลลอฮ์แท้จริงข้าพระองค์ขอแสวงหาความใกล้ชิดยังพระองค์ในวันนี้
وفي موقفي هذا وأيام حياتي
ในสถานที่นี้และในวันเวลาแห่งการมีชีวิตอยู่ของข้าพระองค์
بالبراءة منهم واللعنة عليهم
ด้วยการปลีกตัวออกจากพวกเขาและสาปแช่งพวกเขา
وبالموالاة لنبيك وآل نبيك عليه وعليهم السلام
และด้วยความรักต่อนบีของพระองค์และวงวานของนบีของพระองค์ ขอความสันติพึงมีแด่ท่านและแด่พวกท่าน
اللهم ألعن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد
ข้าแต่อัลลอฮ์โปรดสาปแช่งผู้กดขี่คนแรกที่อาธรรมต่อสิทธิของมุฮัมมัดและวงวานของมุฮัมมัด
وآخر تابع له على ذلك
และผู้กดขี่คนสุดท้ายที่ทำการกดขี่ตามคนแรก
اللهم ألعن الإصابة التي جاهدت الحسين
ข้าแต่อัลลอฮ์โปรดสาปแช่งกลุ่มชนที่ลุกขึ้นต่อสู้กับฮุเซน
وشايعت وبايعت وتابعت على قتله
และพรรคพวกที่ให้ความร่วมมือผู้ที่ให้สัตยาบันและผู้ปฏิบัติตามในการสังหารท่าน
اللهم ألعنهم جميعا
ข้าแต่อัลลอฮ์โปรดสาปแช่งพวกเขาทั้งหมด
السلام عليك يا أبا عبد الله
ขอความสันติพึงมีแด่ท่านโอ้อบาอับดิลลาห์
وعلى الأرواح التي حلت بفنائك
และแด่ดวงวิญญาณทั้งหลายที่ฝังอยู่ณสถานที่ของท่าน
عليك مني سلام الله أبدا.
ما بكيت وبكي الليل والنهار.
ขอการส่งความสันติของอัลลอฮ์จากข้าพเจ้าพึงมีแด่ท่านตลอดไป ตราบเท่าที่ข้าพเจ้ายังมีชีวิตอยู่ กลางคืนและกลางวันยังคงอยู่
ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم.
ขออัลลอฮ์โปรดอย่าให้การซิยารัตท่านในครั้งนี้เป็นการซิยารัตครั้งสุดท้ายของข้าพระองค์
السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين.
ขอความสันติพึงมีแด่ฮุเซน แด่อาลีบุตรของฮุเซน
وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين.
แด่เหล่าบุตรของฮุเซน และแด่พรรคพวกผู้ช่วยเหลือของฮุเซน
اللهم خص أنت أول الظالمين باللعن مني.
ข้าแต่อัลลอฮ์โปรดให้การสาปแช่งของข้าพระองค์จงมีแก่ผู้กดขี่คนแรกเป็นการเฉพาะ
وابدأ به أولا ثم الثاني والثالث والرابع.
โดยเริ่มการสาปแช่งที่คนแรกต่อด้วยคนที่สองที่สามและที่สี่
اللهم العن يزيد خامسا.
ข้าแต่อัลลอฮ์โปรดสาปแช่งยาซีดเป็นคนที่ห้า
والعن عبيد الله بن زياد وابن مرجانة.
และโปรดสาปแช่งอุบัยดิลละห์ลูกของซิยาดลูกของมารจานะห์
وعمر بن سعد وشمرا.
อุมารลูกของซาดและชิม
وآل أبي سفيان وآل زياد وآل مروان إلى يوم القيامة.
วงวานของอบีซุฟยาน วงวานของซิยาดและวงวานของมารวานจนถึงวันกิยามะห์
اللهم لك الحمد حمد الشاكرين لك على مصابهم.
ข้าแต่อัลลอฮ์การสรรเสริญมีแด่พระองค์ การสรรเสริญของบรรดาผู้ที่กตัญญูต่อพระองค์ ที่มีต่อโศกนาฏกรรมของพวกท่าน
الحمد لله على عظيم رزيتي.
การสรรเสริญมีแด่อัลลอฮ์ต่อความปวดร้าวอันแสนสาหัสของข้าพระองค์
اللهم ارزقني شفاعة الحسين يوم الورود.
ข้าแต่อัลลอฮ์โปรดประทานการอนุเคราะห์ของฮุเซนในวันที่จะต้องเข้าสู่มะฮชัรในวันฟื้นคืนชีพเป็นปัจจัยให้แก่ข้าพระองค์
وثبت لي قدم صدق عندك مع الحسين وأصحاب بالحسين
และโปรดให้ข้าพระองค์ยืนหยัดอย่างถูกต้องมั่นคงณพระองค์ร่วมกับฮุเซนและพรรคพวกของฮุเซน
الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام.
บรรดาผู้ที่ได้อุทิศชีวิตของพวกท่านในวิถีทางของพระองค์พร้อมกับฮุเซน ขอความสันติพึงมีแด่ท่าน